ก็มาฮอดจนดึกจนดื่นเนาะ
1 ทุ่ม
โอ้ 1 ทุ่ม
มึงเบิ่งรถ
เอากระจกรถไปยัง
รถเรา
สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอก พบกันเช่นเก่าเช่นเดิมทุกคน ตอนนี้เฮายังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เป๋าเป๋านอนก่อนแล้วมื้อนี้ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับบิ๊กใหญ่เนาะ ยังล่ะ อย่าขึ้นบ่คำบิ๊ก ตอนนี้เผิ้งอากอยกำลังเดินทางมาบ้านผมแล้วทุกคนเนาะ ประมาณ 12 โมงแล้วมั้งนี่ 11 โมงกว่าเนาะ เห็นโทรมาเมื่อกี้ว่าฮอด เหมารถมาแต่อุดรหรือบึง เอ้ย บ่แม่น เหมารถมาตั้งแต่มุกดาหารเนาะ น่าจะประมาณ 2 นาที 3 นาทีน่าจะฮอด สิเพิ่นไปกับหลานเพิ่นนั่นแหละ กับอลิตาเนาะ สามสี่คนเพิ่น เพิ่นเพิ่งมาฮอดอุบล
หลานก็มานำบ่
โอ้ บ่ได้ถาม หลานก็สิบ่มานำเลย ไปส่งหลานเข้าเมืองบ่ คือจั่งบ่ฮอด มีไปดี หน้าซอยคือบ่ทันฮอดอยู่นี่ บ่เห็นไฟรถน่าจะมาฮอดแล้วทุกคนเนาะ ทุกคนเบิ่งคลิปแหละก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาซอยเฮาเด้อทุกคนเนาะ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา คันนี้มั้งนี่ อาจจะคันนี้แหละทุกคนเนาะ เอ๊ะ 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 ฮอดแล้วเนาะ เอามาสองคันบ่ โอ้ ก็มาฮอดจนดึกจนดื่นเนาะ ออกจากมุกดาหารจักโมง
ออกมาประมาณ 7 โมง
โอ้ 7 โมง
19 โมง 1 ทุ่ม
โอ้ 1 ทุ่ม
มึงเบิ่งรถ
เอากระจกรถไปยัง
รถเราจากตัดหญ้าเราถืกแล้ว
โอ้
มาแบบนี้เลย
โอ้ มาแบบนี้เลย
บ่มีรถเลยดิ
โอ้ บ่มีรถ โอ้ ได้สิตัวได้แล้วเนาะ ใครอยู่อ้ายเรามาส่ง
โอ้ ย่านบ่มีรถแหละ
กับค่ำมามันยากแล้ว ย่านบ่มีรถมีละ
เอา ไปนี่อยู่ โรงแรม
สวัสดี
มีบ่ โรงแรมใกล้
ถ้าใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆ กูนี่ 350 อยู่นี่ อยู่แสนสุข อยู่บ่ อยู่ซอย 3 มันเด้
เออ กูไปนอน
ถ้ามายากมันสิ
ก็ได้ดอก
ถ้ามายากมันสิแพงโพด คือสินอนอัดกันก็ได้
บ่ มัน
บ่ยากไผ
ตีมันสิแพงโพด มายา ตัวเห็นไฟขาวๆ นี่
ไปบ่ได้
มันมีอีกหม่องหนึ่งอยู่ 350
เอาเงินเราติ
ใกล้ๆ จักพันบาทนี่ เหมามา
1,800
1,800 จากมุกดาหารมาอุบลก็ประมาณจักร้อยได้ 200 เอ้ย 100 ปลายบ่
ฮะ 180
180 โล
กูคิดว่าสิบ่ได้มาแล้ว ว่าสิได้นอน ไปให้แล้ว
โอ้ โอ้ แล้วคือโลละ 10 บาท
ดี
คนขับเมารอว่าเนี่ย
เนี่ย
มวยสำรองมาแทนนะครับ
โอ้
คนขับนะเมาเหล้า
ผู้เฒ่าขับแทนมา
ผู้เฒ่ามาแทน
โอ้ผู้เฒ่ามาแทน
ขับรถข้างเดียวครับนะ
แล้วในบ้านเลยนะ
โอ้ย
<laughs> มึงไปหอใส่แน่นี่
ฮะ
มึงไปหอใส่แน่
กูไปหอด แต่101ไปพูนเมืองการ
โอ้
บึงการลองมาพี่
โอ้
สบายดีเด้อทุกคนไป
มาอบอุ่นนะ
จังหน่อยจังไปโรงแรม
อบอุ่นเออไปยังไงก็ได้ตัวนั้นให้สิไป
ให้พวกนี้ดอกไปนอน
มานั่งเศร้ามีแห้งก่อนเดี๋
ให้พวกนี้ไปนอนกูไปนอนดอก
ยวกูพาไปเปิดห้องก็ได้ เดี๋ยวพาไปเปิดห้อง
ป่ามาแห่เที่ยงบ่
รับแขก
ไอ้ตุ้ยยังบ่นอนเลย ก็ยังบ่นอน
อบอุ่นขนาดมีหลายคนแบบนี้ คือคืน
กินกับข้าวแห้งแซ่บ
โอ้ยกินยำเดือมันอ้วนเด้อ
ปืนจังรถ ดอกมีของดี
เออ โอ้มีของดีพรุ่งนี้ค่อยลดมั้
พรุ่งนี้พยศ
ใส่เอ็นนะวะ
แข็งหาเลย
มา โอ้เจอกันอีกแล้วทุกคน คลิปแรกลงไปกันถือลบออกอะ
เอาเป็นหยัง
ติดแดงเขาลบออกเลย ถึงใบเตือนเลย สวัสดีจ้าน้องโบ เอาวางบนโต๊ะก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพาไปเปิดห้องแป๊บนึง
มาเบิ่งดารา
บอกเพิ่งว่าจะไปเปิดห้องอยู่แสนสุขห้องหนึ่ง เออไม่ต้องถือไง มายานแพง เนี่ยเอาดิจ้ะ
ลุงที่เฮ้ยลุงอยาก
เอา
บ่มี
เบียร์ดิ
เอาเสียงลงเนี่ย
บ่มีเรา
พี่อันบ่เรือเบียร์จะฟังเหรอ
เบียร์ โอ้ เบียร์บ่เหลือ เบียร์ บ่เหลือ
เยี่ยงก่อนนะ
มีแต่น้ำเปล่าบ่ น้ำเปล่าอยู่เอาน้ำเปล่าให้เราเนี่ย
ผู้ใดลุงบอกมาส่ง
กินอยู่บ่
ลุงเราอันนั้น
มันจะเสียงลงเนี่ย
อะไรมาเรามา 1,800มาแต่
สต็อปไปก่อนเลย
101
มาแต่
มาแต่มุกดาหาร
มุกดาหาร ไกลนะ
8เดี๋ยวเราว่า ยินมาให้ลุงเนี่ยจักจอกแล้วคือว่ากินเหล้ากินเบียร์นะอยู่
โอ้
ไม่แต่กระตอบบอก
เอาน้ำขวดหนึ่งแล้วให้เราก่อน
ขวดเดียว
โอ้ มีแต่กระท่อม
ไม่แต่กระ
มีแต่กระท่อมได้เอาอยู่บ่
พ่อเราได้ดีดบอก
เอาแต่น้ำมาให้เรา
มีแต่กระท่อมเลย
เอามาส่งนี้แล้วล่ะครับ
นั่งเล่นในบ้านก่อนแล้วน้องบีน้องโบ ไปเที่ยวเนี่ยสนุกไหม
หนูพาไปไหว้แผลมาด้วย
เป็นไร
ลื่นลง
ปากแตกบ่
ใช่
เออน้องโบอย่าลืมรองเท้าเลยอยู่ท้ายรถนาน สนุกหรือเหนื่อย
สนุก
<laughs> นานๆได้ไปเที่ยวทีเนาะ น้องโบเนาะร้านอากอยนั่นแหละทุกคน
แคมมูน กล่องเปิดไฟเลย
เอ๊ะ
เอ้า
คือขืนขนาดได้เนาะ
เอ้า
คอนเทนต์อีกละ คอนเทนต์
ทำทายซิ
เงินเจ้าของก็ยังบ่สิ้นเนาะ
ใช้เบียร์
แต่ของยังบ่ชินกัน
งงเลย
เบียร์มันไปซื้ออยู่
ว่าทำพวกมึงอีกแล้วว่ะ
ส่วนมากกินเอาเบียร์คุณเที่ยงคืนที่
เนี่ย
เบียร์
หมู่เพิ่นอีกผู้หนึงรับแหละ เบิดทาน
หมดทาน
เป่าเบิดทาน
เรากำลังสาบอยู่
เพิ่นห่อนเพิ่นห่อนใน
รับ
เป็นหยัง
ไปยังหอไหน
ปากเปื่อย
แม่นพักผ่อนมาเพียงพอแล้วเพิ่นเป็นโลด
แม่
พอก็เป็นเหมือนกันด้นแห่งนี้เจ็บเจ็บ
อ้าวคือยัง นอนเด็กมื้อเดียวก่อนหน้านั้นก็นอนเด็กบ่
ก่อนมื้อแม่น
ก่อนสิมานะ โอ้
ลุงเอียงมาอย่างไร
ใส่บาตรดิ
ใส่บาตร
เอาไปเบิ่งก่อน
บ่นอน
โอ้
เอาไปเบิ่ง
เอาไหนอ้ายแล้วแทนเบิ่งแล้วกินบ่พอแล้วดีด
เดี๋ยวขึ้นที่แมงลุง มาได้ก็
บ่ให้อ้ายเรามา
เอาให้แล้วนะ เบิ่งไป ยังว่าอยู่ไหน
มวนบ่ไปเที่ยว
มวน
คักวะ
คักอยู่
FC อยู่ FC
แถวอีสานนี่ใครก็อยู่กรุงเทพรถติด
FC อยู่จังหวัดใด
ร้อยเอ็ด
ไหนคือว่าไปบึงกาฬซั่น
ไปบึงกาฬหาเราพาไปเที่ยวแถวหินซ้ำ
ตรงนี้หมูแซ่บคือกัน
โอ้
หินซ้ำบ้านแล้วก็เอียงอะไรอย่าง
ถึงอย่าง
โอ้
ข่อยนี่กินเลย
หมด ไปสำนั้นแหละ
ข่อยบ่อยากเอามัน
เบิดหยัง
กูก็บ่มีเวลาเขาตัดคลิปไปตลอดตื่นไว
เอาแล้วตื่นไว้โอ้
นอนตะเวน ได้8คลิป
เยอะได้ได้ขนาด
โอ้
เออ
โอ้ว่าอยู่คือมีที่สองว่าไปจังได๋
8 9คลิปนี่แหละ
เห็นแต่เขามาคอมเมนต์มันคือเงียบให้เขาว่านึกว่าบ่ลงคลิป
เออ จะไอ้ลงวันเดียว
มันบ่มีเวลา บอกพอมันตื่นไวเด้ไปกับนักเรียนเรานำ
โอ้
มันตื่นไวไปพอไปนั่งตัดอันนั้นก็แจ้งแล้ว
ตัดคลิปอีก8คลิปจนตาเหลือก
ถ้าคลิปลงอีก
มันจะทายไว้ทายไว้ทายไว้
แจ้ง ถ่ายไว้แล้วก็มาตัดไปเดียวค่อยๆทยอยลง
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นเว้ย
เนาะ
โอ้คือว่าอยู่มันมีสองเดียวเนาะ2 2 1มันก็คุยกันได้บ่
อลิตาก็ได้อยู่ประมาณ6คลิป
จะได้
อืม
เอาคลิป
แล้วก็เบิด
เอาคลิป100เหรียญ
ประมาณนั้นเด้
200เหรียญ
เด็กๆอยากนอนละติ
แล้ว
รถก็บ่มีแหวนบ่เท่าก็
โอ้
ว่าสิรอดบ่ได้ตา
ฟาด
สิ่งบ่
สิพากันลุง
แว่นหลังบ่มีอันนั้น้
โอ ลุงขับรถนี่60ได้คือสิฮอดดนอยู่พุ่นน่ะ
อื
โอ้ไอ
ม
อันนี้ครับแทนคนเจ้าของรถบ่นี่เห็นแล้วว่า
บ่ร้านเราครับไปกินเบียร์
เมา
เมาแล้วแล้วจะเป็นแล้วเงินก็อยากได้บัดนี้อยากมาแหละมาเองซะ
บ่กล้าครับ
อืม
อันนี้จักเพิ่นจะไปนอนอยู่ไสเพิ่นว่าสินอนอยู่แคมทางก่อน
โอ้
อืม
อยู่กับหลานสองคน
บ่นอนแคมทางจักตื่นหนึ่งจั่งสิเมือ
แม่น
ผู้เฒ่านี่อยากจะหลับในที่ผู้เฒ่าผู้แก่
อันนั้นร้านเพิ่นอยู่นี่ติ
เออ
หลาน
สองคนสองคนกินเนี่ย
แม่นร้าน ลูกครึ่ง
ลุงอ้ายหั้นแหละอันอยู่สุรินทร์
โอ้
ลูกครึ่งไทยลาวเด้
มื้ออื่นไปส่งเพิ่นบ่
มื้ออื่นนี่ไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียน
อืม
โอ้เฮียนแหล้วเนาะ เฮ็ดจังได๋บัดสิเงียบก็เงียบเนาะ
เออ
แต่กล้อง
กำลังเบลออยู่ ถ่ายสิดีดบ่จักเนาะ อีเพชรอีเพชรของเอื้อยเด้อเด้อกระเป๋าลูก อีเพชรของเอื้อยเด้อ นี่อยู่ซอย3ตรงขามเฮาไปกิน ตรงกลางเฮาไปกินร้านกาแฟนี่นะตรงขามกันเลยซอย3นี่ เออ
ซอยสามสอดกัน
ทีมงานเฮาประชากรอบอุ่นขนาดทุก
แต่ว่า
เดี๋ยว
คนพุ่น
นอน
มื้ออื่นมีร่าเริง
นอนนี่ก็ได้เด้ บ่นอนนี่ก็ได้
บ่ไปนอนรีสอร์ทเอาไป
ว่า
มันจังอันนั้นอันนั้น
บ่แม่น
หลายคนแล้ว
มันเอาเป็นที่นอนได้นะ
ร้านอีกสองคน
กันเจ้าก็นอนนำข่อยก็ได้ตา
เออ
หลานก็นอน
พี่อันนอนใช่
อันมาสิได้นอนเพิ่น
ไม่นอนเสือ
นี่ดิ
ไอ้นอนเกือกทั้งหมดนี่ซื่อ
บ่ไปนอนโรงแรมเอาก็ได้
อืม
ยังได้อาบน้ำอาบในยังสะดวก
เสียเงิน
นี่เด้ห้องน้ำอยู่ในห้องนั้น
<laughs> เอ
จะอยากให้เขาอยู่บ่
อ เออ
เออจะอยากให้เขาอยู่บ่
อยากอยู่ยังไม่เห็น
มื้ออื่นก็เจอกันเจ้า
มันอยากเห็นนะอลิตานอนน้ำเจ้าบ่นอนเพิ่นนอนก็ไม่หวานสองคืนเออ
เมื่อย
เป็นหยุดเมื่อยแล้วว่าไปเที่ยวบัดนี้
แม่เมื่อยไปว่านอนมื้อหนึ่ง
เดี๋ยวเอาหมอนไปทางหมอนที่นั่นน่ะเอาหมอนตัวนี้ขึ้น
4 ชั่วโมงมื้อหนึ่งก็5 ชั่วโมง
โอ้
เอาหมอนตัวนี้ขึ้นเออ
คันไวสุดมัน 3 ชั่วโมง
โอ้ เสียงดังอยู่บ่วะสร้างเถอะ
ปิดเสียงเลย เบิ่งหนังยัง
จะเข้าไปก่อนคนที่เบิ่งหนังอยู่
เออไปเบิ่งหนังโลดซั่น
บ๊ายบาย
พาทุกคน แต่11นาทีพอดี
นางเรียงกันสับหลับ
ออกใช่ไหม รูดออก
อุ้ยตุ๊ดออก
อบอุ่นเลย
เออไปส่ง
ตุ๊ดออกเจ้าคือบอก
โรงแรม
ให้เพิ่นนอนสองคนบ่เออไกลๆเศร้าสามเศร้าสี่เจ้าก็มานอนนำข่อย
มันด่ารับ เออเปิด
เพราะว่า
นอนกัน
ห้องเดียว
ห้องหนึ่งเขาก็ให้นอนสองคนน่ะถูกแล้ว ใช่ถ้า
ต่อสองห้อง
สิเช่าสองห้อง
มันห้องมันถูกอยู่350นี่แหละ
เช่าในนั้น
ทำมาแต่กระทืบ
โอ้ทำไม
ถ้ามายามันเป็นพันมันแพงโพด
เลย
มายาเป็นพัน
อยู่ซอย3นี่นะบ้านอ้ายก็อยู่ซอยเก่าแม่นบ่
ห้องเดียวก็ได้
มายามัน
ห้องเดียวก็ได้นอนเพิ่นมานอนนี่แหละ
เจ้าก็นอนนี่สิเช่าอิหยังสองห้องเออ
ตาก็นอนนอนกับ
เพิ่นสิได้นอนนำเจ้าเนาะ
อลิตาก็นอน
มายานี่
กับพี่หวาน
มายา
กับนิตา
มายานี่ไง ลุงมายา
ไอ้อันคือบ่ถอกเบิดเด็กใครฟ้าแต่คือบ่ถอก
ไส
คิดว่าสิบ่ได้มา
เออลืมถอกใส่ไว้ถอกใส่แน่
บ่มีหรอก
โอ้ ลงหน้าลงหลังเลยบัดนี้
เติมเติม
เดี๋ยวทุกคนเอาไผมาเฮาก็ต้อนรับเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะว่าแต่ มาเยี่ยมมายามเฮาก็ดีใจนั่นแหละ ดีใจนะแต่หมู่มาหาจังซี่ ถ้าอยู่ผู้เดียวก็ถ่ายคลิปอ้อมๆๆอยู่ผู้เดียวกับเมียสองคนเนาะ คือจังซี่มันก็คึกคืนเนาะ ไปทุกคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละ
ได้เยอะ
ได้12นาทีเลยเด้
ได้เลย12นาที
พอได้หากินยามมื้อเช้าเลย
วืนจังถ่ายมาอีก
มือจะเป็นมือเพิ่งทำไม
วืนไปถ่ายยังวืน สิไปรอฉันวืน เยอะ
ให้กูย่างผ่านกล่องทำไมเด้อ ไอ้กูเป็นตัวประกอบให้เด้อ
สิเป็นพระเอกวะ
เพื่อมัน100 ล้านวิวจะได้มันพวกโอ้กูจะบอกลูกกูนี้เด้พอไปเป็นพระเอก MV มาหรือตัวโกงก็ได้วะ
ผ่านกล่อง
หรือเป็นหรือกูสิเป็นต้นไม้ก็ได้พอได้ย่างผ่านนะคือต้นไม้ย่างผ่านก็ได้ ตัวประกอบดิ
เราจะอีตัวเหรอ
พอเดี๋ยว มาทุกคนพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
วืนจังถ่ายคลิปใหม่เนาะ
ถ่ายคลิปใหม่ดิ
อันกาฬสินธุ์
อนุบล
อ้าวบ่แม่นเนาะ เกมยังทานฟอร์มฟอร์ม
เอ๊ะ
โอ้ย